สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมากินข้าวกับลาบไก่ทำเองนะทำเมื่อกี้ ที่ไม่ใช่ซีดนะ เผ็ดแล้วนะ ใส่พริกเผ็ดแล้วเพราะเราไม่อยากกินเผ็ด โอเคพอดีแล้วก็กินกับผักค่ะ มีถั่วพูแตงกวา ผักชีลาว มากินด้วยกัน อร่อยนะ ลาบไก่ เอาตรงน่องไก่อะไม่ใช่ตรง น่องอะ แล้วก็ตรงอกอะ มาทำมาหั่นชิ้นๆ ชิ้นน้อยๆ มีถั่วมีขิงด้วยนะ มีขิง มีขิงอ่อนด้วย <coughs> ขิงอ่อนเงี้ยอร่อยกินกับไก่ เข้ากันดีเลย ผักชีลาว แต่เผ็ดไม่กินนะประเภทลาบอ่ะ จะไม่กิน แกไม่กินเผ็ดน่ะ ขิง มีถั่วด้วย มีมะเขือด้วยนะ มะเขือ ข้าวกินไม่หมดหรอกตักมาน่ะ ลดบ้าง โอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ